ตอนนี้ โจรสลัดโซมาเลียเดี๋ยวเขาจะไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งเรื่องของคุณพิธาไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เพราะพฤติกรรมโจรสลัดก็คือการรวมกลุ่มกัน แล้วหาพาหนะนั่นคือล่องเรือกันไป เพื่อไปปล้นเรือคนอื่นหรือไปปล้นเมืองท่าเอาทรัพย์สมบัติกลับมา เป็นของตนเองและก็ล่องเรือไปยัง ชุมโจรสลัด หนังเรื่อง Pirates of the Caribbean นั้นก็สะท้อนให้เห็นว่าในโจรสลัดนั้นก็มีโจรสลัดดี <laughs> กับโจรสลัดเลว ในหมู่โจรก็มีโจรที่ดีและมีโจรที่เลว ดังนั้นเราก็จะมาดูกันว่า ไอ้ปฏิบัติการโจรสลัดการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้น และจะส่งผล ให้เห็น ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนั้น มันจะเกิดปฏิบัติการโจรสลัดฝ่ายแจ็คสเปโร่ ที่เป็นโจรสลัดดีหรือเป็นโจรสลัด ของอีกฝั่งหนึ่ง คือเป็นโจรสลัดเลวโลภโมโทสันต้องการเอาทรัพย์สมบัติทั้งหลายมาเป็น ส่วนตัว ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ผมก็ต้องพูดคุยกับพี่น้องทั้งด้าน Facebook Twitter และก็ TikTok ให้ท่านทั้งหลายนี่ได้ทราบ สิ่งที่มันเกิดความวิตกกังวล ในผู้นำ ของพรรคการเมือง8พรรค ที่ร่วมกัน กำลังจะจัดตั้งรัฐบาล นั่นคือ เรื่องของ การจับมือกัน โดยไม่มีใคร ทรยศหักหลัง ในใจลึกๆของผู้นำพรรคไม่ว่าจะเป็นผู้นำพรรคก้าวไกล และ ผู้นำพรรคเพื่อไทย ก็วิตกกังวลเรื่องนี้ในหัวใจลึกๆครับ วิตกกังวลว่าคำสัตย์สัญญาที่ให้ไว้ต่อกันนั้น จะสามารถจะรักษา ไว้ได้ตลอดไหม เพราะล่าสุด คนที่เดินเกมของ พรรคเพื่อไทยก็คือ รองหัวหน้าพรรคภูมิธรรมเวชยชัย ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณสุทธิชัยหยุ่นล่าสุด ถ้าใครย้อนกลับไปฟังท่านจะเห็นคำตอบ เห็นคำตอบ ที่จะอธิบายว่าอนาคตทางการเมืองจะเกิดอะไรขึ้น คุณภูมิธรรมได้สรุปสั้นๆว่า ในสัญญาณ ที่ถูกส่งออกมาจากพรรคเพื่อไทย หากพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ไม่ผ่านการโหวต ให้เป็นนายกรัฐมนตรีคือได้เสียงไม่พอ ถึง376เสียง พรรคเพื่อไทยก็มีแผนสำรอง มีแผน แต่ แผนนั้นจะไม่กระทำออกมา เพราะไม่ต้องการให้ ความรู้สึก ของประชาชน ที่เป็นแฟนคลับ ของทั้งพรรคก้าวไกล14ล้านคนนี่ที่ไปเลือกพรรคก้าวไกล และอีก10ล้าน4แสนคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยเกิดความไม่สบายใจ นี่ก็ถือว่าเป็นการคิด ที่เผื่อสถานการณ์มากที่สุดนะครับ ต้อง นับถือ และสิ่งหนึ่งที่ ได้แพร่มออกมา และมันก็ตรง กับสิ่งที่ผมคิดไว้ ว่ามันจะมีปฏิบัติการโจรสลัดก็คือ เขามีความวิตกกังวลว่า188บวกกับ250จะตัดสินใจ จัดตั้งรัฐบาล เสียงข้างน้อยขึ้น และจะพยายามทำให้เกิดเสียงรัฐบาลข้างมากในอนาคตเหมือน การจัดตั้งรัฐบาลในปี 2562 เรื่องนี้คิดครับ และเรื่องนี้ผมก็คิดเหมือนกัน ท่านทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้นผมจึงตั้ง ชื่อตอนนี้ว่าโจรสลัด ปฏิบัติการโจรสลัดการเมือง ปฏิบัติการโจรสลัดการเมือง ซึ่งก็คงจะ เริ่มปฏิบัติการกัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลังจากที่ ผู้ที่ได้รับคะแนน ได้เป็นสส ทั้ง500คนเริ่มไปรับหนังสือ รับรอง จากคณะกรรมการการเลือกตั้ง และนำหนังสือรับรองนั้น ไปยื่นต่อ สำนักงานเลขาธิการ สภาผู้แทนราษฎร สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมบูรณ์ตาม ที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ตรงนี้แหละครับ ปฏิบัติการโจรสลัดก็จะเริ่มขึ้น ปฏิบัติการโจรสลัดนี้ จะมีอยู่สองขั้นตอน ใครจะทำตัวเป็นแจ็คสเปโร่ในการจะไปรวบรวมผู้คน เขาก็ต้องหาเรือ หาต้นหนหาเสบียงและก็รวบรวมผู้คน เข้ามาอยู่ในเรือของตนเอง ผู้คนที่รวบรวมเข้ามาก็คือ ผู้แทนราษฎรทั้งหลายนี่แหละ ปฏิบัติการโจรสลัดการเมืองครั้งนี้จะเริ่ม ดำเนินการ ไปพร้อมกับ โจรสลัดอีกกลุ่มหนึ่ง แจ็คสเปโร่ก็เริ่ม ในการรวบรวมผู้คนตั้งแต่วันนี้ ส่วนขบวนการโจรสลัดโซมาเลีย โจรสลัดโซมาเลียก็จะดำเนินการตั้งแต่วันนี้เหมือนกัน อุปมาอุปไมยโจรสลัด โซมาเลียเนี่ย ก็เหมือนกับกลุ่มนักร้องทั้งหลายแหละครับ ที่กำลังจะไปปฏิบัติการจัดการ กับกัปตันเรือของพรรคก้าวไกล กัปตันเรือของพรรคก้าวไกลก็คือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ตอนนี้ โจรสลัดโซมาเลียซึ่งไปกันคณะเล็กๆไม่ได้ใหญ่เหมือน โจรสลัดคาริเบียนหรือนำโดยแจ็คสเปโร่อะไรพวกนี้ ท่านทั้งหลายครับ เดี๋ยวเขาจะไปยื่น เรื่องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ส่งเรื่องของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ยื่นอีกครับ ตามมาตรา 82 วรรคท้าย หากศาลรัฐธรรมนูญ รับเรื่อง ของคุณพิธา ไว้พิจารณา ศาลรัฐธรรมนูญก็จะสั่งหยุด การปฏิบัติหน้าที่ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งคาดหมายว่า จะสั่งให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดการปฏิบัติหน้าที่หลังจากคุณพิธาไปร่วม การเปิดสภา แบบรัฐพิธี ซึ่งคาดหมายว่า รัฐพิธีซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเสด็จพระราชดำเนินมาเปิด การประชุมรัฐสภาแบบรัฐพิธีนี้ คาดหมายว่าไม่น่าจะเกินวันที่ 3 กรกฎาคม หลังจากวันที่ 3 กรกฎาคม ศาลรัฐธรรมนูญจะรับเรื่อง ของคุณพิธาไว้ พิจารณา และ จะมีคำสั่ง ให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังวันที่ 3 กรกฎาคม และ คาดหมายว่า คุณพิธาริมเจริญรัตน์จะไม่ได้มีโอกาสลงคะแนน เลือก ประธาน สภาผู้แทนราษฎร นี่คือสิ่งที่ จะเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุด